สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Ghost Stories รวมเรื่องหลอน คืนนี้ขอพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องสยองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเครื่องรางที่หลายคนหลงใหล พรายกินตัว นี่คือคำเรียกที่คนเล่นเครื่องรางสายพรายได้ยินกันจนขนลุก และเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครหลายคนถึงกับถอยหนีไม่กล้าแตะเครื่องรางสายนี้อีกเลย หลายคนเคยสงสัยว่า พรายกินตัวคืออะไร ในวงการสายพรายเขาเรียกกันว่าผีกินปราณ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเรื่องเดียวกัน คุณปูสมาชิกกลุ่มของเราเล่าให้ฟังว่า อาการแบบนี้เกิดขึ้นได้จริง โดยเฉพาะตอนที่เพิ่งได้เครื่องรางสายพรายมาใหม่ๆ อาการที่ว่าคือ มึนหัว วูบวาบ อ่อนเพลีย ไม่มีแรง บางคนถึงขั้นนอนซมโดยไม่รู้สาเหตุ นั่นคือช่วงที่พรายกำลังดูดพลังชีวิต เพื่อปรับตัวหรือเพื่อรักษาสภาพของตนให้อยู่ในโลกนี้ และที่คนโบราณเรียกว่าการปรับธาตุก็คือสิ่งนี้เอง คุณปูเล่าให้ฟังว่า พรายต้องกินปราณของผู้บูชา เพื่อจะอยู่ต่อในรูปแบบของดวงจิตเร่ร่อนที่ถูกดึงไว้ แต่เมื่อมันกินจนพอ อาการพวกนี้ก็จะหายไป เพราะแบบนี้เอง คนรุ่นเก่าๆสายนี้จะมีกฎเหล็ก คือห้ามแขวนทันทีที่ได้ของมา ต้องเซ่นให้ครบ3 วันก่อน เพื่อให้พรายได้รับพลังจากของเซ่น ไม่ใช่จากตัวผู้บูชา แต่ถ้าแขวนเลยแล้วเจออาการพวกนี้นานเกิน7 วัน ให้หยุดใช้ทันทีครับ นั่นแปลว่า พรายไม่หยุดกินปราณ อาจเพราะพรายไม่พอใจ หรือหนักกว่านั้น เขาอาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณมาก่อนก็ได้ ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ พรายกินตัวหลังจากแขวนไปได้สักพัก คุณปูบอกว่าเคสแบบนี้อันตรายสุดๆ เพราะเจ้าของเครื่องรางเลี้ยงพรายผิด ไม่เซ่น ไม่ใส่ใจ ใช้แล้วลืม ไม่เห็นผลก็หยุดเลี้ยง เมื่อพรายหิว แต่หากินเองไม่ได้ มันก็จะกลับมากินเจ้าของเดิม พรายบางตนไม่มีใครทำบุญให้ ไม่มีญาติไม่มีคนอุทิศส่วนกุศล เขายอมเป็นพรายเพื่อรักษาสภาพจิตไม่ให้ตกต่ำ เพื่อให้ได้มาสร้างบุญกับเจ้าของที่นำมาบูชา และรอเวลาที่จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น แต่ถ้าเจ้าของใช้ผิด เช่นใช้ไปป้ายคนอื่นใช้กับเรื่องผิดศีลธรรม ทำให้เขาไม่ได้ไปเกิดตามวาระกรรม เขาก็จะแค้น แล้วหันมากินคนเลี้ยงเพื่อทวงคืนกรรม อาการพรายกินตัวจึงหนักกว่าผีกินปราณ คุณจะเริ่มจากอ่อนเพลีย นอนไม่หลับ พักเท่าไหร่ก็ไม่พอ สมองเบลอ หน้าคล้ำ หงุดหงิด ทำงานผิดพลาดแบบไม่มีเหตุผล และถ้าหนักกว่านั้น เขาจะกินจนถึงเลือดและกระดูก ตอนนั้นต่อให้เลิกไถก็ถอนไม่ออกง่ายๆแล้วครับ ที่น่ากลัวสุดคือ คนที่ชอบใช้น้ำมันพรายแต้มตัวเอง หรือไปแต้มคนอื่นเพื่อเสริมเสน่ห์ เพราะพรายจะซึมเข้าผิวตรงๆ เป็นทางลัดที่ไม่ใครบอกคุณ แต่มันคือดาบสองคม คุณปูฝากเตือนว่า อย่าใช้น้ำมันพรายโดยไม่จำเป็น อย่าสัมผัสมันโดยตรงเด็ดขาด คนที่เล่นพรายแบบรู้หลักจะรู้ว่า ของแบบนี้เห็นผลไว แต่ก็เหมือนเงินกู้นอกระบบ ได้เร็ว แต่ดอกเบี้ยแพง ถ้าไม่หมั่นทำบุญ ไม่เซ่น ไม่ถือศีล วันหนึ่ง พรายจะกลับมาทวงคืนครับ คุณปูบอกว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยโดนพรายกินตัวเลย แต่เห็นคนอื่นโดนนับไม่ถ้วน และเกือบทั้งหมด เกิดจากการเลี้ยงผิด ใช้ผิด แรกๆของมันแรงจริง ใช้งานเห็นผล แต่พอเวรกรรมตามทัน วันนั้นแหละครับ จะทั้งน้ำตานอกน้ำตาใน ทั้งเสียใจ ทั้งโทษผี แต่ไม่เคยโทษตัวเอง เขาฝากไว้ให้คิด เครื่องรางสายเทพ สายพุทธคุณ เห็นผลช้า เพราะเหมือนคุณไปกู้เงินธนาคาร ต้องสร้างเครดิตก่อน แต่สายพรายเหมือนเงินกู้นอกระบบ ได้เร็ว แต่ถ้าไม่จ่าย ก็เจอดีแน่นอนครับ The Ghost Stories รวมเรื่องหลอน นี่คือประสบการณ์จริงจากคุณปูที่อยากให้คนเล่นสายพรายรู้ไว้ หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ระวังกันด้วยนะครับ